สวัสดีค่ะช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์ พาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผนังบ้านช่างโรจน์เองนะครับเด้อ ห่วย บ่แม่นแม่นล่ะเนาะ บ้านแม่ใหญ่สอนครับผม <laughs> โอ้นี่ครับ อัปเดต กันผนังห้องมื้อนี้ก็ได้ด้านหนึ่งครับพี่น้อง ด้านในครับผนังเบา บุด้วยแผ่นยิปซัมนะครับเด้อ โครงข้าวก็จะเป็นโครงข้าว ผนัง โครงข้าวผนังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเด้อก็จะเป็นตัว C ครับผม นี่ครับ โครงข้าวตัว C มองนี้ก็สิเจาะประตูครับ นี่ประตู ขนาดแปดสิบ คูณสองเมตรครับผม ความสูงสองเมตร โครงข้าวนี่ก็จะระยะห่างก็จะหกสิบเซนครับผม นี่ครับ ตั้งใส่หกสิบเซนหกสิบเซนเลยครับ ส่วนตัวล่างก็จะเป็นตัวยูนะครับเนาะ นี่ครับ ห่วยแมวหน่อยผู้ได้มานั่งอยู่นี่ไหม เมียว เมียวเมียว อุ้ย วาย แมว แมวหน่อยได้เก็บมาครับ แมวสามสีโอ้คนน่ะ สามสีอย่างดีเลยครับพี่น้อง สีขาวสีเหลืองสีดำ โอ้คือเสือดาวเนี่ย ไหนไหนไหนโอ้ แมวเขาเจ้ามาโผดครับพี่น้อง ยุทงยุทธาเขาเจ้าเราเอาแมวมาโผดครับ โครงข้าวผนังก็จะ ยาวสามเมตรครับผม อ่าแต่ว่าห้องช่างโรจน์ก็อยู่ที่สองเมตรกว่าๆครับสองเมตรเก้าสิบเซน ก็ได้ตัดออกประมาณสิบเซนครับ นี่ครับ อ่า ส่วนที่ตัดออกนะครับเด้อนี่ครับเส้นหนึ่งยาวสามเมตรได้ตัดออกประมาณนี้ครับผม เพราะว่าที่แรกห้องกะ อยู่ที่สามเมตรอยู่ครับความสูงของห้อง แต่ว่าก็มี พื้นขึ้นมาเนาะครับเนาะเทพื้นขึ้นมาประมาณเก้าเซนครึ่ง ก็เลยเหลืออยู่ประมาณสองเมตรเก้าสิบ ครับก็เลยได้ตัดออก ส่วนหน้าต่างด้านหน้ากะ ท่านได้แล้วครับ หน้าต่างด้านหน้า ส่วนด้านข้างกันแล้วแล้ว ความสูงหน้าต่างกับเมตรยี่สิบเด้อครับเด้อ ส่วนความกว้างกับสองเมตรยี่สิบครับ นี่ครับเปิดกว้างๆไปเลยครับ ช่างโรจน์มักเปิดกว้างๆครับผมอากาศจะได้โล่งจะได้ถ่ายเทได้สะดวกนะครับเนาะ นี่ครับ ยามร้อนก็สิได้เปิดหน้าต่างรับลมเพื่อเอ่อ บ่ได้เปลืองฟืนเปลืองไฟเนาะครับเนาะ บ่ได้เปลืองพัดลมเนาะ ครับ เปิดกันยาวๆใหญ่ๆแบบนี้เลยครับหน้าต่าง สูงเมตรยี่สิบ กว้างสองเมตร ยี่สิบคือกันครับผม นี่ครับ ก็จะได้กว้างโล่ง เวลาหน้าร้อนก็สิอากาศจะได้ถ่ายเทได้ดีนะครับเนาะ ส่วนประตูด้านหน้า ประตูด้านหน้านี่ก็ กว้างหนึ่งเมตรครับผม เนื่องจากว่าเป็นประตูบานพิเศษนะครับเนาะ กว้างเมตรหนึ่ง สูงสองเมตรคือกันครับผม นะครับด้านบนประตูก็จะบุแผ่น ครับคาดว่า จะได้บุมืออื่นแล้วครับมื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับผม หลังจากที่ช่างโรจน์บุกับแม่ใหญ่สอนสองคนครับผมแม่ใหญ่สอนจับซอยนะครับ ก็ได้ซีกหนึ่งครับผม ซีกหนึ่งยังบ่แล้วดีนะครับเนาะ นี่ครับซีกตัว L ซีกตัว L นี่ยังบ่แล้วดีครับผมนี่ครับ มืออื่นก็ กะว่าจะแอมซีกนี่นะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็จะบ่มีหน้าต่างครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะบ่มีหน้าต่างเพราะว่า หน้าต่างด้านเดียวกับอากาศถ่ายเทก็คงเพียงพอครับผมเพราะว่ามีหน้าต่างอยู่สามจุดนะครับเนาะด้านหน้าจุดหนึ่ง ด้านข้างสองจุดครับผม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นประตูน้อยครับผมนี่ครับ ประตูน้อยออกไปหลังบ้านออกไปห้องครัวครับผม ส่วนทางด้านฝ้าเพดานกะ ช่างโรจน์ก็สิเอาฝ้าฉาบเรียบนี่แหละครับใส่ต่อกันไป เนื่องจากว่า เพื่อลด ความร้อน ระบายความร้อน เนื่องจากว่าเป็นแผ่นเมทัลชีตนะครับเนาะ นี่ครับแผ่นเมทัลชีตกลางเว้นมันก็สิร้อน ก็สิได้ กันทั้งความร้อน เวลาหน้าร้อนแล้วก็ กันอากาศเย็นอากาศหนาวเหน็บนะครับเนาะถ้ามีฝ้ามีหยังแล้วก็สิ พอให้อุณหภูมิได้ทรงตัว หรือว่าคลายหนาวได้นั่นเองเนาะครับเนาะ ครับ บรรยากาศยามแลงครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเด้ออากาศตอนนี้ก็ ลมบ่พัดเลยครับผม ไม่มีลมเลยแม้แต่น้อยครับผมนะครับ ใบไม้กับบ่ปิวครับพี่น้อง ยอดยูคากัดเชยเตยเวยครับบ่ติงบ่หยังเลย อ่า เนื่องจากบ่มีลมนะครับเนาะ ครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นสวนผักครับผม แปลงผักแม่ใหญ่สอน ผักกะท่านได้เกิดท่านได้นั่นดอกครับ เอ่อเพิ่นกะหากะวานครับผม หากะวานหากะกะหากะเพาะเมล็ดครับผม เดี๋ยวมันใหญ่มันหยังจังใดอ่าช่างโรจน์สิพาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ส่วนทางด้านทิศตะวันออกเนาะครับเนาะ ช่างโรจน์ก็ได้ทำการตัดตอฟางข้าว นี่ครับหรือว่าตัดต้นตอมันแล้ว เครื่องตัดครับ เครื่องตัดก็จะเป็นแบบรถยูครับผม อ่า นี่ครับ ตัดเพื่อ ทำปุ๋ยหมัก อ่าต้นตอนี่ก็จะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก อ่าส่วนพื้นดินนี่ก็จะ เบิ่งก่อนครับว่าจะหาหยังมาปลูกแน่ นี่ครับ ไก่เพิ่นก็หาจิกกิน เม็ดข้าวที่หลงเหลือ มื้อนี้ก็บ่ได้ตัดซ้ำครับ อันนี้คือตัดแต่มื้อวานนี่ มื้ออื่นก็ว่าจะตัดใหม่ครับ ฟังพุ่น ยังหลายงานหลายอันนั้นอยู่ครับ ครับ ทางพุ่นก็ว่าจะตัดออกเมิดแล้วครับ สิได้ปุ๋ยหมักหลายๆครับผมพี่น้อง นี่ครับ จากนี้ ช่างโรจน์ก็ ว่าสิไปโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ครับมื้อนี้ เนื่องจากว่าได้ข่าวว่าบ่าวเอมาแล้วมาฮอดแต่เมื่อคืนนี้แล้ว เดี๋ยวช่างโรจน์สิไป อ่า เยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งครับ ว่าบ่าวเอเพิ่นมาแต่บ้านครับฮอดเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ช่างโรจน์ก็ไปอยู่ครับ ถาเพิ่น อ่าจนสามทุ่มเพิ่นก็ยังบ่ฮอดช่างโรจน์ก็เลยกลับบ้านก่อน เดี๋ยวมื้อนี้ช่างโรจน์สิพาไปใหม่เนาะครับเนาะ โอ้ มาฮอดโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์แล้วบ่เห็นไผครับพี่น้อง คือมืดแท้เนาะบัดนี้เนาะ พากันไปไสเนาะ รถก็อยู่ครับแต่ว่ารถเก๋งบ่อยู่ อ่าทางพุ่นรถบ่าวเอครับโอ้บ่าวเอมาฮอดแล้ว คิตตี้แครอท เห็นแต่คิตตี้แครอทครับพี่น้อง โอ้ไฟคือมืดแท้เนาะ เดี๋ยวเปิดไฟให้เพิ่นก่อน พากันไปลอยกระทงบ่นี่เนาะหรือไปไสเนาะ อืม บ่ได้โทรมาครับช่างโรจน์ก็ได้ อ่าเปิดไฟ เปิดไฟให้แล้วโอ้ สวยงามครับ <coughs> โอ้เพิ่นตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้ายังอยู่คือเก่าอยู่ คือบ่เฮาเข้าห่มเข้านั่นแน่นอนนี่เพิ่นเอ้ย กระตากหมอกแล้ว เอาเข้าห่มก่อนพี่น้อง ยังอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> ตัดหญ้า โอ้ยเนาะ เอา เอาไว้นี้ เอาไว้นี้ โอ้ปีนทางตัวนี้อุ้ยน้ำมันความ อุ้ยหนอ เอา <coughs> บรรยากาศยามมื้อแลงครับ โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ เออ ยังแต่คิตตี้กับแครอท คนจักไปใส่ เอา หันใส่กล้องเพิ่นดู ฮัลโหลนิพนธ์วสอง ได้ยินแล้วตอบด้วยอยู่สายเนาะ เห็นแต่กล้องเพิ่นครับ นี่ครับทักทายผ่านกล้อง นิพนธ์วสองนิพนธ์ อืม เดี๋ยวเพิ่นก็ตอบกลับมาครับ อืมพาไป พากันไปอันนั่นบ่ พากันไปลอยกระทงบ่ โอ้เดือนแจ้งงามเลยครับพี่น้องพุ่นนะครับ โอ้ทางบ้านพี่น้องหรือว่าทางบ้าน เอฟ ซี เอ่อจัดการจัดงานเที่ยวงานลอยกระทงจังใดกะ เอ่อคอมเมนต์บอกสั่งโหลดในเด้อครับ ถ้าสั่งโหลดก็ไม่ได้ไปดอกครับ งานยากลูกน้อยครับเนี่ย <laughs> เอาลูกน้อยครับมื้อนี้ มีไงสอนไปกรีดยางครับ มีไงสอนกับจมอยู่ โอ้ย ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มากอะ บ่มีวันหยังน้ำเขาดอกว่าซั่น วันลอยกระทงวัน <laughs> วันหยุดวันหยังก็บ่มีน้ำเขาดอกว่าซั่น โอ้เพิ่นคือบ่พากันลอยกระทงอยู่นี่เนาะนี่เพิ่นนี่เนาะนี่โคกหนองนาเพิ่นน้ำเต็มอยู่ โอ้ยเพิ่นบ่ได้เสียบไฟป่าเด้นี่ เดี๋ยวเสียบไฟให้เพิ่นก่อนซั่น เพิ่นเสียบใส่เนาะปลั๊ก โอ้เสียบไฟบ่ได้ครับพี่น้อง เสียบไฟสระปลาบ่ได้เพราะว่าต้องเสียบอยู่ในบ้าน ตัวบ้านเพิ่นล็อกไว้แล้ว อ่าก็บ่เป็นหยังหรอกติเดี๋ยวเพิ่นกลับมาเพิ่นก็เสียบไฟ เพิ่นไต่ไฟให้ปลากินด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ ไต่ไฟให้ปลากิน ยามกลางคืนก็สิงมงำงมงำงมงำครับ บรรยากาศโคกหนองนายามแลงวันนี้เงียบเหงาเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ จากว่าช่างโหลดมากับบ่พอไผครับ ก็บ่เป็นหยังครับผมมือใหม่ก็มาแวะมาส่องมา เบิ่งมาแย่งเยี่ยมยามถามข่าวกันคือเก่าครับผม
วันนี้วันนี้
ต้องใส่เพิ่นพากันไปกินข้าวแลงหรือว่าไป
มาเสร็จ
เที่ยวงานลอยกระทงในอำเภอพุ่นล่ะครับเบิ่งทรง
แครอทแครอท
เอา คลิปนี้กะ
แครอท
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ
แครอท
พ้อกันมื้อหน้าเนาะครับเนาะ กับช่างโรจน์คือเก่าครับผมเดี๋ยวช่างโรจน์สิมี อ่าเรื่องราวในใดนั่นก็รอติดตามชมกันต่อไปเนาะครับเนาะ อ่าแต่ว่าแต่ละมื้อแต่ละเว้นกะ ช่างโรจน์กะนี่แหละครับมาอัปเดตอยู่โคกหนองนาอยู่ซุมื้อซุมื้อนี่แหละครับ เยี่ยมยามถามข่าวบ่าวนิพนธ์ ตัดหญ้ากันยังบ่แล้วอยู่ครับนี่ครับ เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ